โอ้ นี่ตัวน้องผู้ชายนี่ไม่ใช่คนตัวเล็กนะ <laughs> ดูฝ่ามือตัวเท่าไหร่ครับอย่างงี้
ตัวละแปดสิบบาทครับ
ตัวละแปดสิบบาท
ครับผม
รวมแป้งชุบด้วยไหม
ใช่ครับ
รวมหมดเลย
รวมหมดเลยครับ
<laughs> นี่
สิบบาท ไปสิบบาทปลาก็สิบบาท จะมีแค่ตัวตัวกุ้งปู เขากำลังทอดอยู่
กราบสวัสดีครับผม พี พี Food Story นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ท่าน้ำนนท์นะครับ ฝั่งนี้เขาเรียกว่าฝั่งหอนาฬิกาเลยนะครับแล้วก็อีกฝั่งโน้นนะครับก็เรียกว่าฝั่งบางสีเมืองนะครับ คือที่ผมมาวันนี้ตรงฝั่งหอนาฬิกานี้นะครับก็จะมาร้าน ทะเลทอดนะครับเป็นร้านชื่อดังมากๆเลยในโลกโซเชียลเลยนะครับแล้วก็
ทางเรือไม่ได้จอดนะครับไม่ได้ไปว่าทางที่ท่าช้าง
เรื่องความอร่อยนี่เรียกว่าโอ้โห ยาวไกลมากเลยในกระชอนกระจายเลยนะครับ
ตรงนี้มีหมายถึงว่าลงเรือที่เนี่ยเราต้องไปขึ้นที่ท่าช้าง
เปิดขายนะเท่าที่ไปสอบถามมาก่อนเดี๋ยวจะเข้าไป รีวิวแล้วก็ไปนำเรื่องราวแล้วก็ไปดูวิธีการทำการขายมาฝากทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวซื้อในเรือครับ
เปิดขายนะครับบ่ายสามโมงนะครับ
ข้ามมา
ไม่เกินหกโมงเย็นนี่เกลี้ยงเลยนะครับของมโหฬารมากมายแต่หมดเร็วมากนะครับ
ใช่เดี๋ยวเรือจะมาจอดตรงนี้
วันดีคืนดีนี่ก็คือ ห้าโมงนี่หมดแล้วบางทีนี้สองชั่วโมงนี่นะครับก็ไม่พอแล้วนะครับเรียกว่าปิดร้านกลับบ้านกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยตรงนู้นนะว่า คืออะไรเป็นยังไงครับนี่เรือหางยาวสมัยเป็นเด็กชอบมากนะครับ แล้วก็ที่นี่คือท่าน้ำนนท์เลยนะโอ้โหลมเย็นท่าน้ำนนท์ตรงนี้บอกให้เลยว่า เข้ามาแล้ว อลังการมากนะความสะอาดแล้วก็ ท่าเรือนี่มีดูแล้วความปลอดภัยนี่สุดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดู ทะเลทอดกันเลยดีกว่านะครับทุกคน
เอา หมูม้าสองคนหน่อย กินอะไรร้อนตาอะไรคืออะไรอ่ะอ๋อ
ไก่เหมือนกันค่ะก็ตัวเดียวกัน
อะไร
เปล่า ไปแล้ว
นี่ก็มาบุกหลังครัว อันนี้คือ กองกองนี่คืออะไรครับเนี่ย
ปลาไข่ค่ะ
ปลาไข่
ใช่
โอ้โห อันนี้ เอามาเท่าไหร่ครับเนี่ย คิดเป็นตัว
ใช่
นับได้ไหม
ประมาณพันกว่าตัว
พันกว่าตัว
ดูเหมือนอยู่ใช่ค่ะ
อือ
เขาบอกว่าน้ำมันมันไม่ถูก
นี่ก็ลูกค้ายังไม่ค่อยยุ่งนะครับ ก็กำลังจะขึ้นใช่ไหม
จ้า
กระทะแรกกี่ตัวครับกระทะนี้
โอ้โห นะครับ
นับไม่ได้ก็คือขยุ่มมาใส่เลยใช่ไหมครับ
ใช่
ปลาไข่สูตรท่าน้ำนนท์หรือเปล่า
สูตรสูตรคุณแม่ค่ะ
สูตรคุณแม่นะ เอาอย่างนี้ถามก่อนเลยเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาแบบเยอะๆจะไม่มีเวลานะครับตอนนี้ก็เรียกว่าเพิ่งจะเริ่มตั้งร้านเนาะกระทะแรกก็กำลังจะขึ้น
<laughs> ค่ะ จ้า
กระทะแรกยังไม่เสร็จเลยลูกค้ามาจองเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถามเลยไม่รอช้า ขายยังไงขายวันไหนขายที่ไหน
ขายทุกวันค่ะ
ขายทุกวัน
ใช่ค่ะแล้วก็เวลาเปิดร้าน
ครับ
บ่ายสามโมงค่ะเวลาปิดแล้วแต่ของจะหมดจ้ะส่วนมาก
ปิดแล้ว
หกโมงหกโมงก็หมดแล้ว
สามชั่วโมง
ค่ะ
ไหมคะ
ค่ะฝนถ้าฝนตกก็อยู่นานหน่อย
ฝนตกอยู่นานหน่อยถ้าเป็นปกติก็สามชั่วโมงหมด
ใช่ค่ะ
นี่กำลังเอาขึ้นมา โอ้ยหมุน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 นี่ ถามเป็นตัวไม่ได้ <laughs> ต้องถามเป็น เป็นหอบหอบเลย
<laughs>
<laughs> แม่ค้าเรียกว่าหอบมาใส่กระทะเลยนะครับ เสียเวลานับใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่นับด้วยเรานับมาจากบ้านแล้วว่ามีทั้งหมดกี่ตัวอะไร
เออ อ่าเรานับมาจากบ้านแล้วนะครับ นี่ทุกคนนะครับ อันนี้ขอเพิ่มเติมเลยนะ ในการรีวิวของช่อง YouTube พี พี Food Story นะครับ บอกให้เลยว่า ทุกขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นเลย น้ำมันเป็นไงน้ำมันเรา
ใช้สดใหม่ทุกวันค่ะน้ำมันเปลี่ยนใหม่ทุกวันไม่ดำแน่นอนไม่มีเหม็นหืนแน่นอนค่ะ
ไม่มีเหม็นหืน ไม่มีดราม่า
<laughs>
<laughs> นะ
ใช้น้ำมันใหม่ทุกวันค่ะ
คือโดยปกตินะการทอดที่มีพวกแป้งพวกนี้ใช่ไหมครับ หรือมีอะไรพวกนี้เนี่ยแป้งพวกนี้ก็ ลงไม่นานมันก็จะดำแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมันก็จะมีสีแล้วค่ะ
อ่า มันก็จะมีสีแล้ว เพราะฉะนั้นนะ ในการทอดเนี่ยบางที เห็นที่หลังมันดำแต่ไม่ใช่น้ำมันเสีย
ค่ะไม่ใช่แน่นอน
อ่าตามนั้นเลย
ค่อยเดินมาใหม่สั่งเขาไว้ดิ
สั่งไว้ก่อนได้จ้า
เออเอาอะไรสั่งไว้ เราไปตลาดนู้นแล้วเราค่อยเดินย้อนกลับมา
จ้าสั่งไว้ก่อนได้เลยค่ะ
ตลาดไหนไปทางไหน
ก็ไปเดินดูอะไรตลาดก่อนไง
ทุกคนจดออเดอร์ได้เลยนะ
อ่าเดี๋ยวกลับมาก็ได้
เออ สั่งเขาไว้จะเอาอะไรกุ้ง
วัน
เอากุ้งหมึกไข่หมึก
ปลาหมึก
แค่นี้ฮะคุณแม่
อ่า
ก็คือสิบบาท สิบบาท หอยสิบบาทปลาก็สิบบาทนะครับยังมีแค่ตัวตัวลูกโตแต่ เขากำลังทอดอยู่
เอาไปหมดของนะคะ
สิบบาทครับ
จ้าขอบคุณนะ
หยิบพระอบอะไรอ่ะ
ค่ะรบกวนจดออเดอร์ด้านข้างให้หน่อยนะคะ
ไม่รู้เขา แย่งเสียงให้สวยเลย นี่ครับตอนนี้ไม่ทันแล้วตอนนี้ต้องเอาพ่อค้ามาช่วยด้วยพ่อค้าสวัสดีนะครับ มีพ่อค้าที่ไหน บิ๊กบอส
ค่ะตู้หน้าร้านเลยค่ะ
สิบตัวทะเลนะ
อันนี้เตรียมขยุ่มใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
วันนะครับตัว
ต้องดึงดึงดึง
ก่อนจะมาเนี่ย
เออ
มาเรามาช้าโดนไปแล้วสิบกว่าตัวสิบ
กระบะหนึ่งกี่ตัวเนี่ย
กระบะนี้ห้าร้อยค่ะ
ห้าตัว
กระบะนี้นะห้าร้อยตัว
ใช่ค่ะ
ประเดิมเลย
นี่อีก
อืม
เริ่มสิบกว่าตัวไม่ใช่ก็สั่ง
อันนี้
นี่อีกสองร้อย
ห้าตัวตอนแรก
อ๋อกระบะเล็กนี่สองร้อย
ตอนแรก
ใช่ค่ะ
กระบะใหญ่ๆนี่คือห้าร้อย
สุด
ใช่
อ่ะเขียนได้เลยนะครับ
สองกระบะ พันแล้วนี่ก็พันสี่
พันกว่าตัวแน่นอนค่ะ
อือหือ นี่นะ one two three
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมารับได้นะ
ได้ค่ะ
สี่กล่องสี่ตัว บ่ายสามนะครับมาอร่อยกันได้เลยพร้อมพร้อมเสิร์ฟตอนบ่ายสามโมงนะครับ
ไอ้
แต่เดี๋ยวทำไม่ทันแล้ว
นี่ หมดเร็วนี่กี่โมงหมดเร็วสุด
เร็วสุดเลยอยู่ค่ะ
อ่า
ห้าโมง
โอ้โห
ห้าโมงหกโมงนี่แหละประมาณนี้แหละ
สองชั่วโมงหมด
เริ่มแบบเริ่มจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็ตอนช่วงห้าโมง
คือเราหมดเร็วอย่างเงี้ย
จัดเต็มจัด
ไม่เกินสองสามชั่วโมงนี่หมด แล้วทำไมเราไม่เพิ่มอ่ะ
พี่ขา
พี่ขา
หนูทำของตั้งแต่เจ็ดโมงแปดโมง
ไม่ไหวแล้วพี่ ไม่ไหวแล้ว
ทำเสร็จเที่ยง
คือลูกค้าสั่งแล้ว
เที่ยงเสร็จหนูออกมาตั้งร้านแล้วค่ะไม่มีเวลาที่จะเพิ่มของแล้วแค่นี้ก็เยอะแล้ว
ข้อจำกัดไม่ได้อยู่ที่การขาย
อันนี้ ในกระทะนี้เป็นกุ้ง
มันอยู่ที่การเตรียมของ
ค่ะอยู่ที่แรงแม่ค้าเอง
เทมปุระ
อยู่ที่แรงไหมค้า
ค่ะ
จ้างผมเสียบไหม
อ๋อ
เออนะ นี่ ก็คือ อันนี้คือใครครับอันนี้ใครมั่งเนี่ย
อ่าอันนี้แฟนค่ะอันนั้นของน้องชาย
อ๋อนี่ อันนี้คือ
แฟนค่ะ
อ๋อนี่แฟน อันนี้
เจ้าของร้าน
คือแฟน
ทุกวันทุกวัน
อืม
อยาก
จากแปดสิบโลเป็นเพิ่มร้อยกว่าโลนี่
มันหมดแล้ว
ไอ้ไปไล่ดูรูปเนี่ย
ใช่เพราะว่าเมื่อคืนนั่งดูอยู่
อ่า
ไฟไม่หมด
คุณปอจ้ะ
ส่งไปให้ ให้พวกสันดานดูดิ
เท่าไหร่คะของหมู
ร้อยสิบบาทค่ะ
ร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยสิบจ้า ร้อยสิบจ้า
ไม่ไม่เลย
เจ้าของร้านทั้งทุกคนเลยพี่
เป็นเจ้าของร้านทุกคนเลยนะครับที่นี่นะ
ไม่สังเกตอะไรนะ
โอ้โหสังเกตคอเลยนะนี่นะครับ
โอเลย สั่งเอาไว้ได้
ร้านพี่ร้านอะไรครับเนี่ย
อ่าทะเลทอดซีฟู้ดท่าน้ำนนท์ครับ
ทะเลทอดซีฟู้ดท่าน้ำนนท์
ครับ
เราไม่อยู่ทะเลแต่เราก็มีทะเลให้กิน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ อะไรครับที่มันเบิ่มเบิ่มอยู่ตรงเนี้ย
อ่าปลาหมึกครับพี่
ปลาหมึก
จ้า
โอ้โห ผมนึกว่าไป เอาอะไรมาวางไว้เป็นดุ้นๆนะครับแล้วข้างบนนี้ครับพี่
อันนั้นคือกุ้งจ้ะ
กุ้งเป็นเทมปุระไหม
อ่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเรียกเทมปุระไหมแต่มันเป็นชุบกุ้งชุบแป้งทอด
ชุบแป้งทอดแล้วนี่อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นหอยแมงภู่ชิลี
หอยแมงภู่ชิลีอ้าวแล้วมันอยู่ในไม้ได้ไง
เอามาเสียบไม้ครับ
อ๋อสิบไม้ เพิ่งเห็นมีกี่ตัวครับเนี่ย
อ่าหนึ่งไม้นี่ก็จะประมาณสี่ห้าตัว
สี่ห้าตัวเลยกี่บาทครับ
อ่าสิบบาท
สิบบาท
จ้ะ
แค่เสียบนี่ก็ กว่าจะมาเสียบได้แต่ละตัวแต่ละตัวนี่ก็คุ้มแล้วนะ
ใช่ครับ ครับ
นะครับแล้วอันนี้คือ
อันนี้คือปลาไข่
ปลาไข่นี่กำลังฮิตเลยทุกวันนี้นะครับปลาไข่ขายยังไงปลาไข่
ใช่ ตัวละสิบบาทพี่
ตัวละสิบบาทแล้วนี่เราลืมถาม
อันนั้นก็สิบบาท
สิบบาท
หอยก็สิบบาทมีปลา
<laughs> อันนี้ก็
แปดสิบจ้ะ
โอ้ว่าจะถามสิบบาทไหม
<laughs>
<laughs> อันนี้แปดสิบบาท
ครับ
โอ้ตัวไซส์ขนาดไหนครับเนี่ยพี่
ก็สามตัวโลครับพี่
สามตัวโล
ครับ
รวมแป้งด้วยไหม
ไม่รวมครับ
ไม่รวมนะ
สดๆเลยพี่สามตัวโล
สดๆเลยสามตัวโลนะครับก็คือรวมแป้งด้วยก็โลครึ่ง <laughs> แป้งเราแป้งบางนะไม่ได้ชุบเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าเรียกว่า น่าจะได้รับรสชาติของปลาหมึก เต็มๆนะอันนี้เราแป้งนี่เราปรุงรสด้วยไหมครับ
ครับ ปรุงครับ
ปรุงรสด้วยนะแล้วก็เป็น แล้วในนี้กระมังอะไรเอ้ย
อันนั้นคืออ่างน้ำจิ้มพี่
<laughs> ก็ ทางน้ำจิ้ม
ครับ
นี่คือน้ำจิ้ม
ใช่ครับ
ยกโรงงานมาไว้เลยนะ
อันนี้กรอกมาไว้เพราะว่าปกติจะมากรอกหน้าร้านแต่ตอนนี้มันกรอกไม่ทัน
กี่พันกล่องครับเนี่ย
โอ้โหพี่
เยอะอ่ะ
โอ้เยอะนี่คือยุบไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมมานี่ช้าไปเลยใช่ไหม
ที่จริงเต็มกล่องแล้วก็นั่นอีกกล่องหนึ่ง
อันนี้มีกล่องอีกนี่คือน้ำจิ้มอีก
ครับ
โอ้โห น้ำจิ้มนี่แจกไหม
ครับ
แจกไหมนะเอามาเอามาแจกหรือมาขายนะโอ้เยอะขนาดนี้สุดสุดสุดร้านนี้บอกให้สุดนะ ไม่พอ มีถังสำรองอีก
แล้วก็มีที่บ้านอีก
มีที่บ้านอีกโอ้พี่ไปดูที่บ้านกันไป สองเตาสองกระทะกันเลยทีเดียวนะครับนี่ทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวเราดูนะความบันเทิงผ่านไปแล้วดูความอร่อยกันต่อเลยนะครับทุกคน
ข้าวให้หน่อยนะคะ อยากแค่เสร็จแล้ว
ทำไมพี่แก้ชื่อ
ขึ้นมาอีกแล้ว เล่นศาสตร์กันขนาดนี้เลย
ไม่ทันอ่ะพี่ทุกที่ยังเรียง ทุกที่เรียงเรียงเรียงแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้เรียงอะ
ข้างหลังแล้วทุกคน ที่กองนั่นไม่ใช่ภูเขานะนั่นคือปลาไข่นะครับแล้วก็มีหลากหลายมากมายมีกี่อย่างครับ
สี่อย่างค่ะ
สี่อย่างหนึ่ง
ปลาหมึก
ปลาหมึกสอง
กุ้ง
สาม
ปลาไข่
สี่
หอยแมงภู่เสียบไม้ค่ะ
ห้า
แค่สี่อย่าง
สี่อย่างนะครับอ่านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ วิธีการทำวิธีการทอดแล้วมีอะไรบ้างอลังการขนาดไหนบอกให้เลยว่า โคตรสุดติ่งอ่ะร้านนี้นะเรียกว่าฝั่งนี้เขาเรียกว่าท่าน้ำนนท์ฝั่งไหนนะ
ตอนนี้คือตัวเมืองท่าน้ำ
ฝั่งนี้คือตัวเมืองถ้าเป็นฝั่งนู้นก็ท่าน้ำนนท์เหมือนกันเขาเรียกว่า
บางสีเมืองค่ะ
บางสีเมืองตัวเมืองบางสีเมืองบางสีเมืองแล้วนี่คือตัวเมืองนะครับอย่าจำผิดนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับทุกท่านนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวยเงินทองนี่รวยเหมือนนี่เลย นะเขาเรียกว่า ซี อี โอ ของร้านนี่เลยนะครับแล้วก็รวยเหมือนใครนะรวยเหมือนลูกค้าทุกคนเลยที่มาซื้อของร้านนี้นะครับผมแล้วก็คลิปหน้ามีร้านดีๆแบบนี้ที่ไหนอีกนะครับ
ใช่ครับ
พี พี Food Story นะครับจะไม่พลาดนำมาฝากทุกท่านอย่างสม่ำเสมอแน่นอนเลยนะครับ ขอบคุณครับทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปที่ที่ติ้งอะไร